ถ่ายคลิปด้วย อันนี้ผมใช้แอปอื่นที่มันถ่ายคลิปได้นะไอ้ต้น
เล่นไหนสอนเด้อเล่นได้เลย
ไม่นะ
เอาสอนให้แหน่เล่นบ่เป็นเนาะ
เล่นแบบ เล่นแบบไปอยู่จ้ะ
กับคนที่โง่และคนที่ฉลาดโง่
สวัสดี
สวัสดีคนที่โง่และฉลาดด้วย เดี๋ยวทำไมไม่มีเลือดเลยทำไม What
The fuck?
เดี๋ยว ชิปปิ้งเดี๋ยวมัดโอเคยังไง skin ไอเติ้ลเฮ้ย โอ้ my god
อะไรนะ
อ่า mod ที่ผมลง
นะให้ดูอะไร
นี่ มีลักมีอันนี้ด้วย
ให้ตั้งตัวอันสุดท้ายก่อน อันสุดท้ายคืออะไรนะ
ฮะ ปืน เดี๋ยวยิงให้ดู ไอ้
อ่ะอัพอะไรต่อ
โอเค ทีนี้มันมี lucky block mod แอปแค่แอปเดียวไอ้ต้น นี่ lucky block ตี ปกติถ้ามันตีทีเดียวมันอาจจะอันนั้นเลยมั้ง
ตุนตุน
แป๊บนึงนะแป๊บนะผมขอออกแป๊บจุดห้าแฮะอันนี้ก็นี่เสร็จเรื่องให้ไอ้เติ้ลเข้ามาไอ้เติ้ลก็อันนั้นแล้ว
มอดอะไรเนี่ยอันนี้อ่ะ
mod texture pack
แฮกเตอร์แฮกคืออะไร
คือเงา เงา mod เงา
เอาเร็วๆ
เอาไอ้เติ้ลก็เข้าดิ
เข้า
เข้าเลย ไอ้เติ้ลอาจจะเจอเซิร์ฟเซิร์ฟผม ไม่ใช่เซิร์ฟเซิร์ฟ
มันพี่ตั้งไม่ได้ลงมอด
แต่ผมลง
พี่ตั้งเลี้ยงไข่ตุนไม่ได้
ไอ้เติ้ลยังมี skin กากสตีฟเออแปดมีคนกำลังเข้าเซิร์ฟคุณ
กูกินด้วย
เอ้ย Holy shit. Oh my god. Oh my god, my god, my god. ไม่ได้แดกขาดละอุ๊อุ๊แหลกแหลกคนเข้ามาในเซิร์ฟ
ลุ้มอยู่ไหน
อยู่บนตึกและไอเติ้ลก็ไม่มีทางรู้ว่าผมสามารถโกงได้ตอนนี้ ไอเติ้ลผมต่อให้ไอเติ้ลตีผม
มันหาย
ตามไฟ สามกบไม่ใช่สร้าง ศพฆ่าไปก่อน ไปเลย lucky block ของโง่โง่ ของโง่โง่
ขับได้เลยอ่ะ ด้วยกันด้วย
ไอเติ้ลมาข้างบนสุดไอเติ้ลจะเจอของอดัมมิลเชค ไอเติ้ลเห็นอดัมมิลเชคไหม
เห็นมันเราต้องตีมันได้ไหม
โคตรจีจี ไม่มีใครรู้ว่าคำติดปากของข้าคือจีจี ข้ายังไงก็ชื่อเราชื่อว่าจีจี
ตูนอยู่ไหน
อยู่ที่เดิมจีจีเว้ย
ไม่จนหาไม่เจอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตายเปล่า
เสียงแมว
ไม่
เสียงแมว
เฮ้ยไอ้ต้นผมสามารถกดขี่มันดูได้ดู กดกดขี่มันได้ด้วย ทำอะไรข้าไม่โอ้ my god โอ้ my god
อะไรยิงกูวะ
แล้วทำไมผมโดนยิงไปด้วย ปึ๊บปึ๊บ ค่าสีได้
ตูนปรับให้ต้นเป็นอมตะหน่อย
ไม่ได้อะผมปรับไม่ได้
ออกเข้าใหม่ แล้วปรับ
นี่ไง ใส่ห้าให้มันแล้ว
เออกับ
เฮ้ยตัวติดไฟ ตัวทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้พระเจ้ามันเกข้างว่างเลย
คุณเราจะได้ของอะไร
เดี๋ยวบังคับมันก่อนมองอะไรไม่เห็นเลย เสียงเหมือนใครโดน
เอาของละหายไปไหน เอาปืนเอาปืน
จริงเหรอ เดี๋ยวไป
กูต้องการปืน มีลูกกระสุนไหม
นี่ ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลต้องรีบออกจากนี่ไม่งั้นมันจะมีของหลุดลงมา เป็น airdrop ฮะเดี๋ยวไอ้เติ้ลก็รู้สิ่งที่ผมถืออยู่
คืออะไร
รีบลง มันจะค้างไว้ไอ้เติ้ลทำขึ้นข้างบน
ทำไม
ถ้าขึ้นปุ๊บไอ้เติ้ลจะติดที่นาน อันนี้มันจะไม่ออกจนกว่ามันจะหายไปเอง
มันจะโดนกูไอ้สัตว์
เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ น่าเกลียดจัง มาเสียงกันเลย
ได้เวลา
เดี๋ยวทำไม lucky block มารุมมารุมรวมอยู่ในนี้ ไอ้เติ้ลเอาเหี้ยขุดไป ไอ้เติ้ลเดี๋ยวผมทำให้สว่างแป๊บนึงนะ
ไม่ต้องเลยนะตัวเจอ
โอเคสว่างแล้วแต่ว่าฝนตกยังตกเหมือนเดิม
อืมคือ
ไอ้เติ้ล หันไปข้างหลัง
ลูกกระสุนไม่พอ
ซอมบี้ ออกไป เดี๋ยวไม่ใช่ แตก ใส่ที่ขุดอ่ะขุด lucky block กัน ขุด lucky block ไอ้เติ้ลมาขุดขุด lucky block
รถ เอาหาที่ทำยิงลาวาโอเค
ก็ได้
เฮ้ ลัคกี้บ็อกมีลูกด้วย มีทาง ได้มีแต่เนื้อเหรอ
แป๊บนึงนะ
ลูกกระสุน นี่ลูกกระสุน
ผมขอออกนะผมขอออก
ทำไม ทำไม เอาแบบมีเงาหน่อย
ฮะ
เอาแบบมีเงาไง เอามาตะด้วย
ไอ้เติ้ลให้แบบเปิด lucky block อย่างนี้ไหม
อ๋ออ๋อ
challenge challenge
อืม
challenge challenge คนบาง คนว่าไอ้เติ้ลกากอะไอ้เติ้ลไม่มี skin ไม่มีอะไรเลยอันนี้อะไรวะ
มีคนเริ่มเล่นเลย
ไม่อะ ท่านผู้ชมอะว่าไอ้เติ้ลกากตอนแรกไอ้เติ้ลจะเกิดมาตรงนี้ สามารถทุบของได้ โอ้ยเฮ้ยทุบกระจกอะ เฮ้ยในของมี ไอ้เติ้ลเอาเค้กไปทีละอันทีละคนเอา lucky block ด้วย สวัสดี
กูอยู่ไหน
อยู่นี่ ไอ้เติ้ลเลือกผมจะเอาสีเขียว
เลิกเอาสีแดง
ไปฝั่งนู้นเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาที่ที่ใกล้ๆกัน เราต้องเอาที่ใกล้ๆกัน
ถ้ามันได้ไม่ได้ของนะ
ฮะ
มันไม่ได้ของ มันไม่ได้ของเลยค่ะตัว มันเป็นหมู
มันสุ่มเอา สุ่มเอา ไม่ได้เลยเลยเฮ้ยเรา
อู้อยากหลับว่ะ
โอ้ย
อยากนอนว่ะ ว่าหากันเว้าไปเว้ามาอยากหลับซ้ำเบิ่งนอนเบิ่งดู นอนได้บ่เนี่ย
อะไรวันนี้ พวกพี่เจ้าตาย
โอ้ยไอ้หลับเอ้ยมันน่ะ
คราวนี้ปรับตัวแล้วไอ้เติ้ล
ฮะ
ของดีไอ้เติ้ลเลย
อืมแซมปักกวาอยู่ดี
อ้า ตาย
ไหนต้นลองไปฝั่งไอ้ตุนดูไว้นะ ตุนดูต้นไว้
ทำไมดูอ่ะ
ดูจะปากกวาให้ดูพี่ต้นปากกวาเก่ง พี่ต้นฝั่ง ตกตูดกู กดกระโดดบ่หัน
ไอ้เติ้ลผมว่าออกเซิร์ฟดีกว่า
ปาเป็นอมตะได้ไหม
ออกเซิร์ฟ เพราะว่ามันมี map แบบนึงที่มันเหมาะกับเราสองคน
เพราะว่า
ไอ้เติ้ลต้องเอาชีวิตรอดสร้างหิน
มีกี่ทุกคน พี่เต้นจะอยู่ตรงไหน
เกิดอยู่นู่น
ฮะ
เกิดอยู่นู่นแล้วทำไมผมไม่มีเลือดเลือดของผมมันไปขีด
พี่เต้นเหรอจะไปทางไหน
แต่ว่าของผมมันไม่มีเด็ดมาเอาของมาเอาของ
อ่าเอาของด้วยกัน พี่เต้นเป็นคนสร้างเอง โอเคบ่
เดี๋ยวผมสร้างอันนี้ให้
พี่เต้นจะเป็นคนตัดไม้
ไม่หมาจะกัดกันไหม
ตูนแกะแกะแกะ
ไก่โง่
บักมานี่กระป๊อกจ้านี่อะไร ไป ตูนนี่ถ้าไม่มีของ ดาบหายของอันอย่างอื่นก็หาย ตูนที่เต้นจะแกะ
ลองกด กดกด
เอาบิ๊กแอ๊กไหม เอาไหม เอาไหมเถอะตูน มึงอยู่ไหน
อ่ะ
แตก
อ่ะ เหยียด
เดี๋ยว
เอ้า
ตูนมึงตักลาวาไว้เดี๋ยวมันจะเป็นนั้น ไว้ ตักน้ำด้วยตักน้ำด้วยตักน้ำ
ไม่มันมีแค่อันนี้เดียว ไอ้ต้นหาอะไรมาปิดน้ำมันอย่างนี้เร็ว เร็วเร็วเร็ว อะไรวะน่ะ
นี่ก็จะไปฝั่งต่อไปแล้วนะ
ไอ้ต้นต้องต่อไป
อืม
ไอ้ต้นเอาเขี้ยวขุดมาเดี๋ยวผมฟาร์ม ไอ้ต้นอันต่อไปผมเห็นอะไรไม่รู้มันเป็นไข่ monster
ดูฝั่งนี้ตูน
ไอ้ต้นต่อไปเลย เอาเขี้ยวขุดมา
ไม่ที่ต้นจะตายให้ต้นขึ้นไปไม่ได้
โอเค จะตัดไม้ ทำอะไรป่ะ
เฮ้ยตัดตัดตัด พุดพุดพุด ตุนเขายึดเกาะนี้
ยึดเตอร์ ไอ้ต้นขุดขุดขุดในเกาะนั้นมันเป็นหินเอาไปเอามาเจอถ่าน
จริงเหรอ
ใช่มันอาจจะเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้
โอ้ว่ะ เป็นไปบ่ได้
ตุนของตกเหรอ
คือขุดหิน
อ้ายจับตกอ้าย ดูตุนก็ไม่ได้ตาย
ไอ้ไก่นี่
ฮะ
ฮะ อาหาอีกแล้ว
แกะเออฉันทำเสร็จ
สิ่งที่เราต้องการคือ เอ้ย
ตาย รู้เลย
ไม่ น้ำกับลาวาเขามันสามารถสร้างหินขึ้นมาได้ แต่ละอย่าให้ลาวา ไปนี่
ตอนนี้กำลังฆ่า
อุ้ยแกะ มันกำลังมาด้วย
ต้องการสองขุน
อาจจะลืมไปหรือเปล่าว่าผมถ่ายคลิป เอาไป